โอ้ยจะเป็นเพิ่นได้เฮือนใหญ่หลังงามแท้เนาะนี่เนาะ โอ้ยจะเป็นมากหลายผู้นี้สิขออนุญาตทั้งเจ้าของเฮือนกับเจ้าของท่านเพิ่นอยากรอรอรอเรียบเรียบเพิ่นเด้อขอรอรอเรียบเพิ่นเด้อเพิ่นนี่ทั้ง ไฟขามาใส่อามาเสนามาหลวงหลายภายมาเอออยากขอเที่ยวชมเพิ่นเฮือนงาม <laughs> เอา เออ
เออเอา
เอามาเด้อมาเด้อพ่อพาพ่อพาโอ้ยงามหลายงามหลาย
ทำรอเบิ่งเด้อทาง พ่อพระอีพ่อพามเพิ่นสิเลาะเบิ่งเฮือนหรือว่า
ปา ตกมันเป็นหอปราสาทราชวังแต่ว่าที่มันกลายว่าจะเป็นเฮือนนี่
ระวังเนาะ ก็ได้เอาเอาเอาพากันรอ
ปา ตกงามหลายงามหลายเฮือนหลังนี่
เด้อพี่น้องเฮาเนาะมือทำวันดีมือทำวันชอบ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งเด้อเสนาอามาตย์เฮาเด้อไฟขามาใส่ปา โธ เออจะเป็นงามหลายพี่น้องเอ้ยจะเป็นงามหลาย แข่งผ้าแข่งคน <laughs> โอ้เห็นจังไดแหละใจประสงค์ต่อไปจึงได้แบกขวนมา เออใจประสงค์ต่อปาจึงแบกเหมาพ่อพี่น้องเอ้ย เออซอกหาเงินสร้างร่างแป้นแบบนี้เลยโอ้ยหลายผ่าหลายปี เออก็บ่ค่อยเห็นเนาะเขาก็สิมาเห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เออจะแม่นว่าเฮือนสวยจะแม่นว่าเฮือนงามพี่น้องเอ้ย เออมาหลายบ้านหลายเมืองปา โธ อันนี้เพิ่นว่าเฮือนคำเฮือนคูณ เออเฮือนเศรษฐีมีมาโอ้ย เอออันนี้เพิ่นว่าเฮือนกับกลุ่มสุขเย็นพี่น้องเอ้ย งามทางนอกก็งามทางในก็งามแต่ว่าแต่ว่าสิเขาไปเบิ่งทางในตอนนี้เราเราเบิ่ง ข้างนอกสะก่อนโอ้ยแข่งผ้าแข่งคนอดทนพยายามเด้อพี่น้องเฮาเด้อ
สัมผัสไล่สดเลยเด้อ
คอยคอยยางเด้อคอยคอยยางเด้อเพราะว่ามันสิพลานลง เออฝนกระตกพี่น้องเลยเอ้า ฝนตกกระเทียมน้ำแกงกะลอยเฮ็ดจังว่าใจประสงค์สร้างกลางดงจังหวัดทงพี่น้องเลย เออ โอ้ยคักนี้คักเลย เอาอีกสักก่อนเด้อรอบที่สองเด้อ เออขอขอเบิ่งอีกก่อนจังบ่ทันครับตอนนี้เราเรารอบที่สองสักก่อน
เอารอเบิ่งให้มันคักรอเบิ่งให้มันคักภาษา
อ่าตัวงามคัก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 ยอดเงินยอดตาพี่น้องเอ้ย
ราชวังของลูกหลานโอ้ลังบักใหญ่เลยพี่น้องเฮา
อ๋อ ตัวคักคักคักเลย
ระวังครับระวังลุงพามพลาดเด้อเออคอยคอยไปเด้อเนาะ
โอ้ คอยอยู่นะคอยอยู่
คอยไปคอยมาพี่น้องเฮาเนาะ
เออ
มื้อนี้กับมือจบมืองามนะพี่น้องเฮามือทำวันสอบประกอบงามงาม
แมน โดย
เออผ้าพ้นพลทางตกให้ปักกุ้มชุ่มเย็นพี่น้องเฮาอยู่ลงใหม่ไทยมามาเนาะ
อ๋อ เอามาลองเบิ่งให้มันคักพี่น้องมาลองเบิ่งคักเด้อทั้งเสนาอามาตย์เขาก็ให้คอยทำมาใส่
คือก็ได้เอา
ผู้บางคนก็น่าหับเงินหับคำมากับปฏิบัติเอาอดทน อ่าสู้ๆกันเนาะ คอยๆเด้อยันพลุนลงเด้อ โอ้
บ้านบ้านเชียงยืน
เออโอ้ยเสนาอามาตย์เอาคอยทำมาใส่กับมาลวงมาหลายแล้วบ่ดีไรเป็นร้อยเป็นพันผู้ผู้ใดก็สนอกผู้ใดก็สนใจได้ยินข่าวยินข่าว เอ่อว่าเพิ่นได้พบกันนะ อ่าที่จะหอเที่ยหาหอเราเพียงสูงรังใหญ่กันเลยเออแข่งผ้าแข่งพ้นสู่ทนมาแล้วกันพี่น้องเลย
บ้านบ้านเชียงยืนโอ้
เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุเป็นข้อตั้งแต่พ่อแต่แม่ปู่สังกษายาสังกสีเฮาได้พาเหตุพาทำพี่น้องเอ้ยการขึ้นบ้านใหม่ใส่กระเบื้องงามก็เลยเหตุไปตามเพื่อนพี่น้องเอ้ยรอบที่สองเนี่ยป้าคือยังบ่ทันเบิ่งคักปานใดเอาขอรอเบิ่งอีกก่อนเด้อรอบที่สองเด้อรอบที่สามว่านี่เนาะ
มาแต่พุ่นละบ้านมันเชียงยืนพุ่นละ
เออสองรอบแล้ว แม่นแหละแม่นแหละเอาจังว่าจะถามข่าวถามข่าวกับเออเออขออนุญาตรอรออีกเทื่อที่สามก่อน
ไอ้ซีเมื่อยเมื่อยนะ
เออโอ้เมื่อยเมื่อยกะอดเมื่อยกะทนเลยเออเอามามาดูดูหลานหลานพ่อแม่เฮาเอาเออเบิ่งอีกรอบหนึ่งซะก่อนยังบ่ทันพักไปได้สองรอบยังบ่ทันพักใจไปได้เบิ่งอีกสักก่อนรอบที่สามโอ้เมื่อยยางพอพักกับเมื่อยยางเลยอดทนอดทนโอ้ยที่หางก็ยังอยู่ที่โอ้เสนาอามาตย์ข่อยป้าตัวลวงหลายพันมากอีได้อยู่ไหนเออโอ้ยคักหลายคักหลายคักหลายรอบที่สามกันเลยดิบาดนี้ป้าตัวคักใจคักใจเพิ่งก็เพิ่งใจแล้วบาดนี้ฝนตกกับแกงน้ำเกงกะลอยโอ้ยพอดีรอบที่สามแล้วพักแล้วพักแล้วทางนอกนี่พักแล้วโอ้โต
เอาพากันมาแต่ใส่เนาะคือหลวงหลายคนแท้นี่ที่ไปใส่มาใส่เนาะ
โดยโดยโอ้ยมื่อนี้
คือหลวงหลายคนทั้งหาบทั้งค้อนหาบกันเนาะมีของคำของคูณมานำบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
อ่า โดยโดยนี่แหละอันนั้นมื่อนี้พวกผู้ขากับพวกนั้น
เออ
มาจากทางบ้านบ้านเมืองยืนบ้านอุดมสมบูรณ์คุณแล้วมาจากกันนะแม่เบิ่งก็เบิ่งตำราก่อนมีมีเงินมีคำเบิ่งตำราก่อน
ท้องบ่จบว่าวเนาะ
โอ้ยพวกผู้ชายกับมาตั้งแต่พนแล้วบ้านบ้านเมืองยืนที่อบอุ่นพนแล้วเมืองมั่งคั่งสมบูรณ์อดีตตั้งแต่กี้พวกจึงให้เนนบ่มีได้ขน่อยจุดประสงค์มาเมื่อนี้นี่กาได้ยินข่าวได้ยินข่าวเพิ่นกล่าวว่าว่าพระเจ้าก่อแผ่นดินและก็พระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยธรณีอะไรนางอะไรเมฆขลาเนาะก่อสร้างเคหาหลังไงเนาะก็เลยจิตใจอยากมาช่วยคำสู้ให้อยู่เย็นสันดอกพี่น้องพ่อแม่ก็ได้
มีของคำของคูณมานำบ่คันว่าก็เอาเขาเชิญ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 
โอ้ โดย ของคำของคุณเขาจะมีมากมายกายกอง
เออเอาเชิญเชิญเชิญขึ้นมาทางเทิง
มีหลาย แม่นคอยขามาใส่เงินคำกำแก้ว
โดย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 เอาเชิญขึ้นมาทางเทิงเด้อเชิญขึ้นมาทางเทิงคันว่าไปนั่น
เออได้มาครบถ้วนเมิดนี่ เออนอกจากนั้นนี่ก็ยังได้ทั้งนั้นพา เออทั้งได้ผ่าไม้ค้ำยาวยืดถูแต่พื้นจนถึงเท่าพระนครในกันหน่อยโดยเอากันสั้นสิพออนุญาตให้ขึ้นทั้งในได้อยู่บ่กันหน่อย
เออเอาเชิญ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 ขึ้นมามีทองคำหกคือขึ้นมาคำมาคูณ
โอ้เอาคันว่าสิขึ้น คันว่าสิขึ้นแล้วกระทั่ง
นี่แหละอยู่เฮือนศาลาหลังใหม่ของพวกเฮานี่เนาะอันนี้ก็ได้ขึ้นมา
เจ้า กสิ กสิขอผู้ชมผู้ชา
คำมาคูณน้ำลูกน้ำหลาน
อันขั้นใดเขาซะก่อนเนาะ
โดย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 
ใส่ขันหาทั้ง อันนั้นเข้า บัวเอาขันหามาบูชมบูชากันไหนสะก่อน โอ้ยอัน ตำราข่อยกระสิเปื่อยแล้วใช่เลยพอนั่งลอยเมนั่งลอยเข้ามาเข้ามาพี่ก่อน เออมานั่งพี่มานั่งมา เออเออนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงอะไรเออนั่งลงอะไรใช่เลย
เออนั่งลงเนาะ
เออเออนี่เด้เจ้าของเพื่อนเปิดมาเลยนี่เนาะ เอาอันนี้กับขอบูชมบูชากันไหนเนาะก่อนสิเหยียบก่อนสิไต เออ
สาธุสาธุ
ถู
สาธ
ว่าน้ำ
ุ
เจ้าผู้คันใดแก้วข้าขอทองเที่ยวถึง ว่าน้ำหนักเนอ เออ อย่าได้มีเวรกรรมบาดหาตีนตำตอง ยิ่งซ้ายขึ้นถูไถตีนไต อย่าได้ที่บาปให้น้ำเสี่ยงทางต่ำเนื้อก็ได้เด้อ
สาธ
เอาบัดนี้เกียบเหยียบขั้นใดเด้อเกียบเหยียบขั้นใดเด้อให้เหยียบตามขั้นเด้อ
เออเอาที่
เออเอาเกียบเกียบลุกลุกยืนลุกยืนเหยียบตีนขั้นใดเด้อเหยียบตีนขั้นใดเด้อ
ทางลูกทางหลาน
เออจะพาเหยียบเด้อพอบอกกันเหยียบเด้อ เอาบัดนี้ข้าสิขอ
พันห้าเนาะพี่น้องเฮาเนาะอันนี้ก็ได้มาตก
อนุญาตเหยียบแผ่นบันไดขึ้นสู่หอปราสาทราชวังเนาะ
มา ท่านใดที่บ่เพียงใดเอากับเชิญขึ้นมาพี่น้องเนาะอันนี้ก็เชิญเชิญ
เอาเหยียบพระ ขั้นที่หนึ่ง
เออ
ขอให้เงินสิบล้านเข้ามาห้อง เหยียบขั้นที่สอง ขอให้เงินร้อยล้านเข้ามาเต้า เหยียบขั้นที่สาม ขอให้เขาอยู่เล่าเหลือคือรถเมียเด้อสาธุอาเซิน
ท่านหาจะเอาเชิญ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 คณะอามาตย์เฮา
ทั้งเสนาอามาเท่าคืนปืนไปขับพูดขับพูดนักกันเด้อ
เออเอาขึ้นมาสู่ครัวสู่โฮงเนาะพี่น้องเฮาเนาะอันนี้ก็แม่นว่ามือจบมืองามแล้วมันนี่ก็ได้เด้อให้กินบ่บกยกบ่ลงบ่ให้บกเส้นหาดบ่ให้ขาดเป็นรางพี่น้องเฮาเนาะอันนี้ก็ได้เอา
โดย
เอาเจ้าเจ้าเจ้าขึ้นมาที่
เอาเจ้าผู้ปานตูแก้วทองคำอันลำคาปานตูเอ้ยขอให้เปิดปองในขอให้ไขปองหน้าเอาพี่น้องเข้าสู่เพื่อนแน่พอ
เออเออ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ
สาธุสาธุ โอ้ยสบายดีสบายดีเด้อ ป้าก็จะแม่ปักกลุ่มจุนเย็นเนาะ โอ้ยมากหน้าลายตาโอ้ยดีอกดีใจหลายเออเข้ามาเป็นเป็นข้างในเพิ่นก่อน